เร่งพิสูจน์ร่างชายหนุ่มชลบุรีครับขึ้นเหนือสั่งลาเมียก่อนจะหายตัวปริศนากลางป่าดอยสุเทพเชียงใหม่ครับ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่1จังหวัดเชียงใหม่และชมรมกู้ภัยทางสูงประเทศไทยครับเดินทางเข้าป่าด้านหลังวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ลึกไปประมาณ2กิโลเมตรเพื่อตรวจสอบสภาพศพชายคนหนึ่งครับหลังจากที่มีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปหาเห็ดปะร่างเสียชีวิตในป่าจุดดังกล่าวเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับเจ้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วมากกว่า1สัปดาห์สภาพศพสวมชุดเดินเทรลเป็นกางเกงขายาวสีดำเสื้อแขนยาวสีดำห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยประมาณ10เมตรพบกระเป๋าเป้สีดำตกอยู่ภายในมีเสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่ารองเท้าและก็น้ำดื่มที่ยังไม่ได้เปิดขวดแต่มาพบหลักฐานบัตรประจำตัวและก็โทรศัพท์มือถือขณะที่การชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุต้องพบกับอุปสรรคจากฝูงต่อที่รุมอยู่ร่างผู้เสียชีวิตครับนี่คือเจ้าที่ต้องใช้ ธูปเนี่ยจุดไล่อยู่เมินจากการตรวจสอบเบื้องต้นบ่สามารถระบุร่องรอยบาดแผลหรือว่าสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากเสียชีวิตมานานแล้วหลายวันเจ้าที่จึงได้นำร่างส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซึ่งการเคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากเป็นป่ารกทึบและสูงชันนางสาวจิตราพรกันทิผู้ใหญ่บ้านดอยสุเทพคือข้อมูลว่าก่อนหน้าพบศพในหมู่บ้าน มาในหมู่บ้านนะฮะปากันเห่าหอนกันอย่างผิดปกติชาวบ้านเชื่อกันว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตเนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายเตื้อกระทั่งมีชาวบ้านไปปะศพเข้าจริงๆครับโดยหลังจากได้รับแจ้งก็ได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ตามหาญาติทำให้มีการแชร์โพสต์ออกไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมีแม่หญิงคนหนึ่งติดต่อสอบถามข้อมูลมาบอกว่าสามีที่หายตัวไปจากจังหวัดชลบุรีเมื่อส่งภาพกระเป๋าเป้ให้ดูหญิงคนดังกล่าวถึงกับร้องไห้พร้อมกับยืนยันว่าเป็นกระเป๋าและก็ข้าวของของสามีที่เธอเป็นคนซื้อให้เองผู้ใหญ่บ้านดอยสุเทพบอกว่าชายคนนี้มีอายุ31ปีประสบปัญหาครอบครัวและก็ภรรยาบอกเลิกในวันที่12กรกฎาคมก็เดินทางจากชลบุรีเข้ามาที่กรุงเทพมหานครทิ้งรถทิ้งโทรศัพท์มือถือและก็เอกสารส่วนตัวทุกอย่างไว้ก่อนจะเดินทางด้วยรถไฟมาถึงเชียงใหม่ในวันที่13กรกฎาคมเมื่อมาถึงก็ได้ไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่ขอยืมโทรศัพท์จากทนายความอาสาโทรศัพท์ไปบอกภรรยาให้แจ้งความคนหายได้เลยหลังจากนั้นต่างภรรยาและก็ครอบครัวก็ติดต่อมาได้ก็เลยปามาปะว่าเสียชีวิตในที่สุด ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุได้ครับแต่ภรรยาก็ให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่นชอบการเดินป่าและมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัวโดยจุดที่พบศพปะว่าอยู่ห่างจากเส้นทางเดินเทรลวัดดอยสุเทพน้ำตกไทรย้อยบ้านขุนจ้างเคียงไปประมาณ700เมตรเชื่อว่าผู้ตายจะเลือกเดินออกนอกเส้นทางเข้าสู่ป่าลึกด้วยตนเองซึ่งสภาพป่าที่รกทึบในฤดูฝนและมีความลาดชันสูงอาจจะให้โรคประจำตัวกำเริบหรือว่าอาจถูกสัตว์มีพิษต่อย ด้านของพนักงานสอบสวนสภ.ภูพิงราชนิเวศเปิดเผยว่าจะต้องรอผลอาการผ่าชันสูตรจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อระบุสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดแห่งครั้งหนึ่งล่าสุดก็ได้แจ้งภรรยาให้ทราบแล้ว